สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปฟังความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ทีมชาติไทยของเราส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มของฟุตบอลชายในศึกซีเกมด้วยการเฉือนเอาชนะทีมชาติลาวไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คว้าแชมป์กรุ๊ปบีผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ซึ่งจากเส้นทางที่ต้องโคจรมาเจอกับทัพช้างศึกของทัพการูด้าอินโดนีเซียในรอบนี้ แฟนฟุตบอลของพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวอินโดคนแรกนี่ได้มากล่าวถึงผลงานของทีมชาติไทยในนัดล่าสุดที่เจอกับลาวนี้ว่า ดูเกมนี้ของทีมชาติไทย ผมมองโลกในแง่ดีเลยว่า อินโดนีเซียจะสามารถเอาชนะไทยได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า ทีมชาติลาวยังแพ้ไทยแค่หนึ่งต่อศูนย์เท่านั้น อินโดนีเซียจึงจะสามารถก้าวข้ามไทยได้ มีความหวังมากขึ้นว่าอินโดนีเซียจะสามารถชนะได้ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ในเกมนี้ทีมชาติลาวได้ให้คำแนะนำที่ดีกับทีมชาติอินโดนีเซียถึงวิธีการในการเอาชนะทีมชาติไทย ขอขอบคุณลาว ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลที่ได้มากล่าวด้วยความเชื่อมั่นว่า ผมแน่ใจว่าอินโดเจอกับไทยจะชนะได้ ถ้าเกมของทีมชาติไทยมันเล่นกันได้แค่นั้น ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวด้วยความฮึกเหิมว่า ไปเอาคืนความพ่ายแพ้ในรอบชิง เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพในวันก่อนกันเถอะ ขอให้ริโอแสดงคุณภาพที่แท้จริงออกมาได้ เพราะว่าอัสนาวีจะไม่สามารถลงเล่นเกมกับทีมชาติไทยได้ เพราะว่าเขาติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลือง ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ด้วยว่า การขาดอัสนาวีเนี่ยนิโอฟามี่อาจจะไม่สามารถจัดการปีกของไทยได้นะ มันดูเหมือนว่าตำแหน่งแบ็คฝั่งขวาของเรามันจะต้องตกเป็นเป้าโจมตี ซึ่งอัสนาวีเนี่ยก็คือวิงแบ็คของทีมชาติอินโดนีเซียที่เล่นอยู่ในเคลีกสองของเกาหลีใต้ แล้วก็เดินทางมาเสริมทัพทีมชุดนี้ของอินโดนีเซียในภายหลังทำให้เขาพลาดลงเล่นในเกมนัดแรกที่อินโดนีเซียแพ้ให้กับทีมชาติ Vietnam ในนัดเปิดสนาม ส่วนชาวอินโดคนต่อมานี่ก็ได้มองศักยภาพของทัพช้างศึกชุดนี้ว่า เห็นผลงานของไทยแล้วมันก็ดูธรรมดานะ มิดฟิลด์เป็นจุดที่อ่อนแอของไทย แผงหลังก็ลั่นบ่อยๆ ถ้าอินโดนีเซียสามารถบีบเกมแน่น เราก็น่าที่จะสามารถเอาชนะได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ด้วยว่า เห็นด้วยเลย ทีมชาติไทยชุดนี้ไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับทีมชาติชุดใหญ่ ส่วนคนต่อมาก็มองไปอีกด้วยว่า เมื่อตัดสินจากเกมนัดนี้ เกมของไทยนั้นไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับปกติ บางทีมันอาจจะเป็นผลกระทบมาจากการที่มีผู้เล่นใหม่ลงไปหลายคน ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นว่าตราบใดที่มันไม่ใช่ทีมชาติชุดใหญ่ อินโดนีเซียจะยังคงมีโอกาสที่จะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวถึงเรื่องนี้ต่อไปด้วยว่า ทีมชาติไทยที่ไม่มีชนาธิปเนี่ยมันไม่แข็งแกร่งในแผงมิดฟิลด์สิ่งที่สำคัญก็คือมิดฟิลด์ของอินโดนีเซียจำเป็นที่จะต้องสามารถควบคุมบอลได้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า ไทยเนี่ยก็แค่เป็นทีมธรรมดาเมื่อพวกเขาไม่มีผู้เล่นอย่างชนาธิปธีรทรและก็ธีรศิลป์ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงไทยเราว่ามันดูธรรมดาเลยนะในความคิดของผมทีม ยู ยี่สิบสาม ของไทยไม่ได้เก่งพวกเขามีดีแค่การผ่านบอลแต่ว่าการยิงประตูนั้นธรรมดามันไม่ได้น่ากลัวเลยทีมชาติของเราจะสามารถจัดการพวกเขาได้ในรอบรองชนะเลิศ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงการเล่นของทีมชาติไทยในเกมกับทีมชาติลาวนี้ว่า character ของไทยเนี่ยมันคือการเล่นเกมแบบ relax มาตั้งแต่อดีตแล้วนะไม่ได้มีความดุดันเหมือนทีมชาติ Vietnam ที่วิ่งตลอด เก้าสิบ นาทีแต่ว่าในตอนท้ายพวกเขาก็มักที่จะประสบความสำเร็จอยู่เสมอซึ่งนั่นมันทำให้ทีมชาติไทยนั้นแตกต่าง ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาแสดงความเห็นด้วยในประเด็นนี้ว่า ถูกต้องมากผมคิดว่าไทยนั้นมีรูปแบบการเล่นที่มีความคล้ายคลึงกับทีมชาติญี่ปุ่นมากมีความเยือกเย็นแต่มักจะแม่นยำในขณะที่ทีมชาติ Vietnam นั้นมี character ที่ไปคล้ายกับทีมชาติเกาหลีใต้มากกว่าในการที่จะบีบ pressing บวกกับความรวดเร็วแต่ว่าความแม่นยำนั้นไม่มีความสม่ำเสมอ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่าเกมนี้กับลาวทีมชาติไทยนั้นเล่นกันแบบ relax ไม่ได้มีความทะเยอทะยานที่จะชนะมากนัก นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเกมมันถึงออกมาเป็นอย่างนั้นแต่ว่าความจริงแล้วพวกเขาได้เก็บแรงเอาไว้ในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งคนต่อมาก็คอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปด้วยว่าในเกมนี้ตัวหลักของไทยเองห้าคนก็เป็นตัวสำรองด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่า ทีมชาติไทยนั้นดูธรรมดาก็เพราะว่าพวกเขาไม่ได้ใช้ผู้เล่นชุดหลัก ถ้าใช้ชุดหลักมันจะต้องน่ากลัวถึงแม้ว่าจะเป็นทีมชุด ยู ยี่สิบสาม แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ย้อนไปถึงผลงานในอดีตที่ทีมชาติอินโดเจอกับทีมชาติไทยว่าใน Sea Games สองพันสิบเก้า เนี่ยทีมชาติของเราก็สามารถเอาชนะไทยได้นะในเวลานั้นไทยมีทั้งสุภโชคสุภชัยสุพนัทและก็กฤษดากาแมนที่ทั้งหมดล้วนเป็นตัวหลักในทีมชาติชุดใหญ่ในตอนนี้ ส่วนคนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลอินโดที่มีความรู้สึกต่อทัพช้างศึกของเราว่า ไทยเนี่ยเล่นกันธรรมดาไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวเลยผมมั่นใจว่าเราจะสามารถชนะได้ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งว่า นี่มันอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้คุณไม่สามารถอ่านเกมของพวกเขาได้ในรอบรองชนะเลิศในภายหลังนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่า อย่าได้โดนหลอกโดยหลงกลในเกมของไทยนะ นี่มันอาจจะเป็นแค่เพียงกลยุทธ์ของโค้ชทีมชาติไทย เพราะไทยนั้นรู้ดีว่าพวกเขากำลังถูกจับตามองโดยชินแทยอง เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า บางทีมันอาจเป็นกลยุทธ์ของไทยที่จงใจ เพราะพวกเขารู้ว่าทีมชาติของเรากำลังจับตาดูอยู่ เพื่อที่จะไม่ให้เห็นลักษณะเดิมของพวกเขามากจนเกินไป ส่วนคนต่อมาก็มองการเล่นของไทยในเกมนี้ว่า มันเป็นกลยุทธ์ของโค้ชทีมชาติไทยเพื่อเก็บพลังงาน พวกเขาเล่นแบบไม่มีผลในการเข้ารอบแล้ว จึงเล่นกันแบบสบายๆ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองไปอีกด้วยว่า มันเห็นได้ชัดเจนเลยนะว่าเกมนี้ไทยเล่นเหมือนทิ้งเกม นาทีสุดท้ายพวกเขามอบโอกาสให้กับทีมชาติลาวเยอะมาก ที่จริงแล้วไทยคงต้องการเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียในรอบชิงมากกว่า แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลอินโดที่ได้มองว่า ไทยเนี่ยก็ไม่ได้ดีมากเหมือนดั่งปกตินั่นละ พวกเขามีแค่การ transition จากเกมรุกไปเป็นเกมรับ แล้วก็ระเบียบวินัยในเกมการเล่นที่ทำได้ดี แต่พวกเขามีจุดอ่อนที่การสร้างความผิดพลาดเมื่อแนวรับโดน press สูง และก็จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ประกาศกร้าวด้วยว่า มันไม่ได้มีอะไรที่พิเศษในทีมชาติไทยชุด Sea Games นี้ ไปล้างตาจากความพ่ายแพ้ในรอบชิงชนะเลิศของ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup กันเถอะ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า แต่รอบชิงชนะเลิศในอุดมคติของผมมันคือไทยปะทะกับทีมชาติ Vietnam นะ ผู้เล่นของเรามันมักมีความพ่ายแพ้ทางด้านจิตใจเมื่อต้องพบกับไทยหรือว่า Vietnam มักที่จะมีความกลัวตั้งแต่ก่อนแมตช์การแข่งขันแล้ว ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ต่อไปในแง่บวกว่า มองโลกในแง่ดีกันเถอะ ถ้ามาเลเซียยังชนะไทยได้ ทำไมอินโดนีเซียจะทำไม่ได้ ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนลูกหนังชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ได้ทราบว่าทัพการูด้าของพวกเขาจะต้องเจอกับทัพช้างศึกของเราในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งพวกเขาหลายคนก็ได้ตัดสินเราจากเกมนัดล่าสุดกับทีมชาติลาวว่า ทีมชาติไทยชุด Sea Games นั้นก็ไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรสักเท่าไหร่นัก แต่ก็มีแฟนบอลส่วนหนึ่งของพวกเขาเช่นกันที่มองว่า นี่มันอาจจะไม่ใช่ฟอร์มที่แท้จริงของทีมชาติไทยของเราหรือเปล่า ซึ่งความจริงในเรื่องนี้มันจะเป็นอย่างไรนั้น เราก็ต้องรอติดตามบทสรุปกันในรอบตัดเชือกในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ